กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกองทุนการออมแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เพื่อร่วมการบูรณาการความร่วมมือทางด้านของการส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษามีความรู้ในการวางแผนทางด้านของการออมการเงินการลงทุนที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตและอนาคตที่มั่นคงโดยมีศาสตราจารย์ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นสักขีพยานในพิธีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไลปลัดกระทรวงอว.ได้กล่าวรายงานในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานของกระทรวงอว.โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.อเนกได้กล่าวว่าการลงนามในครั้งนี้ถ้าอว.มีการพิจารณาไตร่ตรองแล้วเห็นว่าสมควรแล้วจะนำไปสู่การนำอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมารับฟังถึงแนวทางและก็แนวนโยบายของกระทรวงอว.ที่จะสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษาบุคลากรเป็นผู้ออมที่ดีมีความเข้าใจในเรื่องของการที่จะนำไปพัฒนาประเทศซึ่งน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยจะต้องเรียนวิชาส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการลงทุนซึ่งจะสอนเรื่องของการออมเงินชนิดต่างๆรวมทั้งเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นหรือกองทุนรวมที่เหมาะสมกับผู้ออมโดยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากและได้มีการติดตามการทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดนอกจากนั้นทางเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติได้มีเงินสมทบให้โดยอายุระหว่าง 15-30 ปีมีเงินสมทบให้50%ของเงินออมสูงสุด600 บาทต่อปีโดยนิสิตนักศึกษาจะอยู่ในช่วงวัยนี้ก็จะได้รับเงินสมทบ300 บาทต่อปีถือว่าได้รับเงินก้นถุงที่สำคัญคือต้องทำให้การออมเป็นวัฒนธรรมซึ่งยังคงต้องสนับสนุนและส่งเสริมเพื่อให้เป็นวิชาชีพต่อไป สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ทางกระทรวงอว.ได้มีการวางแนวทางการขับเคลื่อนใน 4 เรื่องด้วยกันคือการสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษาบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาให้ความสำคัญในเรื่องของการออมการส่งเสริมให้เกิดองค์ความรู้ทางด้านของการวางแผนทางการเงินและการลงทุนสนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาบรรจุเนื้อหาการวางแผนทางการเงินและการลงทุนในวิชาศึกษาทั่วไปโดยจะผลักดันให้เกิดผลในทางปฏิบัติในภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 การจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์และเชิญชวนให้นิสิตนักศึกษาบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาที่ยังไม่มีสิทธิและสวัสดิการในเรื่องของบำเหน็จและบำนาญเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการออมและการวางแผนทางด้านของการเงินเพื่อประโยชน์ในอนาคตอาทิเรื่องของการจัดกิจกรรมสัปดาห์แห่งการออมซึ่งกำหนดให้ผู้เข้าร่วมโครงการอย่างน้อย10% รวมไปถึงการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางกอช และกลต.ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของกระทรวงอว.ด้วย และเรื่องของการสนับสนุนให้ทั้งสองหน่วยงานได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดโครงการจัดกิจกรรมของกระทรวงอว.และสถาบันอุดมศึกษา อาทิการเป็นวิทยากร การออกนิทรรศการและการประชาสัมพันธ์เป็นต้น